สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้อยจะพาทำปอเปี๊ยะทอดเจนะคะ ทำง่ายๆเลยนะคะ กรอบอร่อย สำหรับใครที่กินเจนะคะ หรือสามารถทำขายได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าพี่น้อยตัดวิดีโอแล้วมันขาดหายไปนะคะ ก็คือเป็น ผัดเสร็จแล้วนะคะคือตอนแรกๆที่พี่น้อยทำวิดีโอมันก็ ลืมกดวิดีโอนะคะ ก็เลยได้คลิปตอนที่ พี่น้อยผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่น้อยจะทิ้งสูตรไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ อัตราส่วนผสมต่างๆนะคะ ว่าปอเปี๊ยะเจของเราทำยังไงบ้างนะคะ ก็มาดูตอนนี้พี่น้อยก็ทำการห่อนะ ก็ห่อไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจพี่น้อยด้วยนะคะ พี่น้อยเพิ่งทำคลิปวิดีโอ นะคะ ก็จะได้ ดูและติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจพี่น้อยด้วยนะคะ ก็มือใหม่ก็เป็นอย่างนี้นะ ตัดวิดีโอก็ขาดหายไปเป็นบางช่วงก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แต่ก็จะทิ้งสูตรไว้ใต้คลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆสามารถกดดูได้แค่ช่วง ผัด ปอเปี๊ยะเท่านั้นเองนะคะ ช่วง ผัดปอเปี๊ยะแล้วก็ช่วงหั่นผักนะคะ อัตราส่วนผสมที่พี่น้อยเตรียมนะคะ ขออภัยจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทำการห่อไปเรื่อยๆนะคะ ใครสามารถทำขายก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากให้พี่น้อยทำปอเปี๊ยะแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวพี่น้อยจะทำ วิดีโอให้ดูนะคะ ก็ทำงานร้านอาหารก็ทำ จำนวนมากนะคะ ก็ห่อ แล้วก็ แช่ฟรีซไว้นะคะ เพราะว่าเวลาลูกค้ามาเยอะจริงๆเราจะทำไม่ทันนะคะ เราก็ต้องทำแบบ ทีเดียวเยอะๆ แล้วก็แช่ฟรีซเก็บไว้นะคะ อาทิตย์หนึ่งก็จะทำประมาณ2ครั้งนะคะ พี่น้อยไม่ได้เป็นเชฟนะคะ พี่น้อยก็เป็น คนธรรมดาที่ทำงานร้านอาหารนะคะ นี่เลย เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ นี่เลย ปอเปี๊ยะเราไม่มีแตกนะคะ แผ่นเราดีนะคะ นี่เลย ห่อมาแล้วสวยงามนะคะ หลังจากนั้นเราก็เก็บแล้วก็ไปแช่ฟรีซไว้ แล้วก็ ตอนนี้ห่อเสร็จเรียบร้อย เราก็มาทำการทอดนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนปานกลางก่อนนะคะ แล้วพี่น้อยก็เอาลงไป เอาไปลงไปตอนน้ำมันร้อนไฟกลางนะคะ ยังไม่ร้อนมาก เพราะถ้าร้อนมากเดี๋ยวมันกระเด็นใส่มือนะคะ นี่เลย แล้วเราก็เร่งไฟให้ไฟมันร้อนนะคะ เราใช้เวลาทอดแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเราผัดไส้ปอเปี๊ยะของเราสุกแล้วนะคะ เราก็ทำการทอดให้สีมันออกมาเป็นสีเหลืองทองสวยนะคะ นี่เลย เราก็พลิกอีกฝั่งหนึ่งให้สีมันเหมือนกันนะคะ พลิกเรียบร้อยสีเหมือนกันแล้วเราก็ตักออกเลยนะคะ นี่เลย สีสันสวยงามสีเหลืองทองนะคะ นี่เลย กรอบอร่อยนานนะคะ นี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมน้ำจิ้มสปริงโรลของเราสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้พี่น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ